กุ้ง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สุขคนจ้าวันนี้พอกับช่องสาวปลาพากินจ้า พี่น้องจ้าวันนี้สาวปลาสิพามากินตำกุ้งสดจ้าพี่น้อง ตำสั่วกับข้าวปุ้นจ้าพี่น้องผักกับนะจ๊ะก็สิมีต้มน้ำใหม่จ้ะแล้วก็ผักบุ้งจ้ะพี่น้อง พร้อมกับตีนไก่จ้ะพี่น้องจ้ามาจุดจวดน้ำกันจ้ะพี่น้องจ้า อืม เบิ่งอู้ยพี่น้องเบิ่งจ้ะ อืมก่อนสิไปกินกันนะจ๊ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินเนี่ยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ จวดๆกันเลยจ้ะพี่น้องอุ้ย เออ พี่สวยขึ้นมาเบิ่งอุ้ยจ้ะพี่น้อง อาชีพ มีเสียงรถรบกวนนะเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะอืม มาเพื่อ อืม กุ้ง พาพี่น้อง แซ่บครับ เผ็ด อ้าย เผ็ดอยู่เด้อจ้ะ เห็นว่าสีสันบ่จวดจ้าด ผักบุ้งเก็บมาเอง มาเด้อจ้ะ มากินน้ำสาวป่าเด้อ บ่ได้ลงคลิปกินตำบักหุ่ง เฮิงแล้วเนาะพี่น้อง โดนแล้วจ้ะ ว้ายมอมตัวสอง มันตัวหน่อยหลายเนาะจ้ะ อ๋อใส่ที่สองเลยจ้ะ โอ้ เอาเอา อืม อืม ฟังเสียงรถจ้ะ <laughs> อืม อืม เลยเอาบวงมา สอนอันนี้สดบ่แซ่บพี่น้อง อืม ต้มน้ำใหม่หวานดีครับ ไอ้สิแหนตีนนำ อืม ถึกน้ำตำมะฮง มันเป็นน้ำเหนียวแน่ อืมเรื่องจ้า ขออนุญาตใส่มือจ้ะพี่น้อง ต้องใส่มืออย่างแสบ อืม จ้ะ อืม มันต้องดูดกินจังสิจ้ะกระปุ่นมันจังแสบ <laughs> อืม ปาด คักขนาดพี่น้อง อืม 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 เอาพริกมันมาก่อนกันในหลุม อืมอืม โอ้ยนัว ว่า เผ็ดอยู่ตัวนี้ อืม โอ้ บ่เบิดพี่น้อง เอาไว้เล่มอีก อืม แซ่บครับ ส่งท้าย เอ่อจ้าพี่น้องจ้า เหมือนสาวปลาขอลาไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้ากับสวัสดีจ้า